เอาล่ะลูนี่วันนี้เราต้องมาจัดการไอ้ life coach เด็กปัญญาอ่อนนั่นกันมันชื่อว่ามิสเตอร์ทิกเกอร์พ่อคิดว่านี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับเราทั้งคู่เลยรู้ไหมว่าทำไม
พอรู้ เพราะหนูเกลียดไอ้แสงงี่เง่ากับสายรุ้งนั่นชิบหาย พอเป็นเรื่องพวกนี้ไม่เคยปกติสักคน แล้วนี่เราอยู่ไหน โรงแรมม่านรูดแห่งที่3หรือค่ายทาสหรืออะไรยังไง
เอาจริงพ่อแค่คิดว่ามันน่าจะฆ่าง่ายดีรู้เลยไหมหลังจากที่เราจัดการเรื่องนี้เราจะได้มีเวลาร่วมกันไง
เออเข้าใจละ
ฮ่าลูกเขาก่อนเลยเดี๋ยวพ่อจะลอบเข้าไป
Holy shit นี่ไม่ได้ล็อกเอาไว้นี่
แน่นอนสิ ผมนั้นจะเปิดประตูรับเพื่อนใหม่อยู่เสมอ เธอเองก็คงจะเป็นเด็กกำพร้าใช่ไหมล่ะ
ฮะ ฉันเป็นอะไรนะ
เป็นเด็กกำพร้า
ก็ใช่ ฉันคงจะเป็นอย่างที่ว่า ทำไมถึง
เพราะงานการกุศลไง
โอ้ เออ ใช่
นั่นคงจะเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่ทำให้เธอรู้สึกพิเศษไม่ใช่เหรอ ผมสามารถช่วยอะไรให้เธอรู้สึกดีได้บ้างล่ะ
ได้ งั้นช่วยเลิกทำตัวเป็นซานตาคลอสได้แล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อฆ่าแก
โอ้ พระเจ้า วิชอวิชเรื่องนี้ค่อนข้างสุดโต่งสุดๆไปเลย ถ้าเธอทำเรื่องนี้แล้วรู้สึกดี ผมก็ยินดีอย่างยิ่งเลย ผมยอมทำทุกอย่างเพื่อเด็กกำพร้า
ว้าว
หมอนี่ก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน เหมือนเขาจะเป็นโรคซึมเศร้ามั้ง
โอ้ สวัสดีเพื่อนตัวน้อยแสนวิเศษ
ไง ลูน่านี่มันที่มันเชียร์อะไรวะเนี่ยลูกรอพ่ออยู่ใช่ไหม
ใช่สิกำลังจะยิงแม่งอยู่เนี่ย ต้องการอะไรที่รู้สึกดีหรือมีคำขอสุดท้ายก่อนตายไหม
โอ้ ไม่ผมไม่อยากรบกวน แต่ผมก็อยากจะขอเวลาที่เหลือจำกัดนี้ เพื่ออยากที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินไปกับมัน
<sighs> ขอเวลาแป๊บนึง จะทำอะไรล่ะ
ขอแค่ได้บอกคำลากับเหล่าลูกๆของผม
ถ้าสักนิดนึงก็พอได้
ตอนนี้กำลังจะแพ้อากาศบนโลกนี้ตายเดี๋ยวไงนะ
ช่างใจดีเหลือเกิน ขอบคุณ
ลูน่าลูกโดนซาตานสิงหรือโดนอะไรสิงมาเนี่ย
หนูไม่รู้ การที่จะให้เขากลับไปใช้เวลาที่เหลือกับลูก มันก็ไม่ได้แย่นี่
นั่นแหละที่พยายามบอกอยู่ไอ้เชี่ยนี่แม่งควย ก็ได้รีบจัดการเรื่องเดี๋ยวนี้เลยไอ้ไข่เหี่ยว
เธอนั้นเป็นคนดีเสมอมา ซัมเมอร์นี้เราไปจับกบด้วยกันนะ ดูแลแม่ของเธอแทนผมด้วยนะ ผมจะมาในฝัน <laughs> อย่าคิดถึงผมมากไปล่ะ และเมื่อคุณได้ตัดสินใจเดินทางนั้นไปแล้ว ไม่ว่ากับใครก็ตาม ผมเริ่มทำตัวไม่ถูกแล้ว คุณต้องรู้จักเพื่อนใหม่ของผม พวกเขาพยายามจะฆ่าผม ผมอยากให้มันกับคุณ ตัวอักษรที่หายไปมันพิเศษมาก มันคือยู
เอาล่ะพอแล้วกูไม่ทนแม่งแล้วแม่งเป็นไปไม่ได้หรอกที่พวกผู้หญิงพวกนี้แม่งจะยอมถอดใจจากคนอย่างมึงที่แค่สอน ABC ให้กับพวกหุ่นเชิดพวกนี้เนี่ย
โอ้ยโอ้ไม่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 ผมแต่งงานมาตั้ง74 ปีแล้วและใช้ชีวิตอยู่กับเธออย่างสงบสุข <laughs> และผมก็มีเซ็กส์ทางปากกับเธอเป็นประจำเช้ากลางวันเย็นเลยแหละเพราะเธอมีความสุขกับวิธีนี้มากกว่าผมเลยชอบวิธีนี้มากกว่าเซ็กส์มากๆเลย
แล้วไอเด็กกำพร้าพวกนี้มันโผล่มาจากไหนกันวะ
เด็กกำพร้าจำนวนมากมีปัญหาในการหาผู้อุปถัมภ์ดังนั้นผมเลยรับเด็กพวกนี้มาเลี้ยงดูน่ะ
ว้าวนั่นฟังดูแล้วโคตรจะดีเลยที่ยอมสละเวลาทั้งวันให้กับมึงเนี่ย
โอ้พระอาทิตย์ตกดินช่างงดงามผมอยากจะดูสิ่งนั้นก่อนที่ผมจะจากไป ช่วยไปกับผมได้ไหม ผมดีใจที่ได้รู้จักเพื่อนใหม่นะวันนี้ หวังว่าจะได้เจอกันอีกในภพต่อๆไป
คือว่าฉันอยู่ในนรกดังนั้นคงจะไม่ ยกเว้นจะมีบางอย่างที่ฉันยังไม่รู้เกี่ยวกับคุณ
โอ้คุณรู้ว่าผมเป็นใคร และผมรู้ว่าสักวันหนึ่งคุณจะแสดงให้โลกรู้ว่าคุณเป็นใคร
พวกเขาคงไม่ชอบตัวจริงของฉันหรอก
ผมรู้จะลองดู
ชาดา
โอ้ยเหี้ย
เชี่ยเชี่ย
เอา เจ็บเจ็บสัตว์เลย
นี่ปาทรายมาใส่ฉันทำไมเนี่ย
เอาเจ็บเจ็บเชี่ยเจ็บเชี่ยเชี่ยโดนยิงแม่งเจ็บเชี่ยสัตว์เลยพระเจ้ากูไม่อยากเชื่อเลย
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อจัดการมันเอง